สวัสดีเช้าวัน วันที่เท่าไหร่นะ วันที่เก้าพฤศจิกายนนะคะ ตอนเช้าๆพามาดูทุ่งนามาดูผักบุ้งงามๆค่ะ ดูผักบุ้งนะคะอุ้ยสวยงามเลยดอกผักบุ้ง ยอดผักบุ้งก็กำลังงามๆเลยค่ะ พามาชมบรรยากาศทุ่งนา ตอนเช้าเช้านะคะนี่ ข้าวกำลัง จะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สวยๆข้าวสวยๆเลยค่ะ พามาเยี่ยมชมทุ่งนาสวยๆนะคะ นู่นผักบุ้งก็เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ดูสิคะผักบุ้ง ดอกสวยๆเลยค่ะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเช้านะคะ ดูผีเสื้อเยอะแยะเลยผีเสื้อ กำลังบินกันค่ะนี่ นี่ผีเสื้อสวยๆเลยค่ะ ดูสิคะ นู่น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  เต็มเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ เช้าเช้า ข้าวกำกำลังใกล้จะได้เกี่ยวแล้วค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศสวยๆเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้า สายๆสักหน่อย นี่ค่ะ พามาดูข้าวในนานะคะ จะเริ่มได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เริ่มแก่แล้วค่ะ อาทิตย์หน้าก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้มาเจอรูเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นหนู นี่นะคะรูหนูโอ้รูใหญ่ซะด้วยค่ะ เนี่ย นี่แหละที่ออกมากินข้าวชาวนาทุกวันเนี้ย ดูสิคะ รูหนูนี่ค่ะ หนูใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้ หนูใหญ่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ พามาชม ข้าวสวยๆค่ะ บรรยากาศ เย็นสบายไม่ร้อนเกินไปค่ะ ดูข้าวสวยๆไปพลางๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งก็มีแต่ยอดงามๆเลยค่ะ ดูดูสิคะผักบุ้ง นี่ค่ะ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลย เยอะมากเลยผักบุ้งค่ะผักบุ้งเยอะมากเลย นี่นะคะ นี่ผักบุ้ง เต็มเลยค่ะเพื่อนๆผักบุ้งเต็มเลย นี่ค่ะ ยังไม่ได้ไปหาคอนเทนต์ที่ไหนเลยค่ะ พามาชมท้องนาก่อนนี่ค่ะ ท้องไร่ท้องนานะคะ บ้านนอกบ้านนอก นี่ค่ะ สวยไหมคะลมหนาวก็เริ่มจะมาแล้วนะคะ ลมหนาวเริ่มพัดมาวิววิวแล้ว มีมีแต่ทุ่งนาเลยค่ะข้าวกำลังสุก ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ นี่ ท้องฟ้า ดูสิคะท้องฟ้า ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ